ครับมาต่อเนื่องเลยครับ 5 ทุ่ม 25 23 25นะครับสภาพ ID นี้ก็เท่าที่เห็นครับแสงมืดมีแค่นี้ เฮ้อ เฮ้อ ไม่ออกตัวท็อปเลย อุปกรณ์ก็เท่าเดิม ก็เท่ากับอันที่ไม่ได้เปิดอะไรเลยนั่นแหละ อันนี้ก็ไม่ได้ทำ quest ช่วง เปิด ID ใหม่ด้วยไม่ได้ทำให้มันครบ เพื่อดองเลเวล ครับแล้วก็สถานการณ์เดิมครับตู้พิเศษมา ก็เอาตู้พิเศษครับพอออกก็ เกียร์ 5-6 ดาวจะได้น้อยลงชัดเจน แต่ก็เหมือนจะมี โอกาสได้8ดาวมากขึ้น ถ้าได้ชิ้นที่เราต้องการก็คงจะดี ป่ะ อ่ะเช็คก่อน ถ้าได้โล่ได้ปืนผมว่าคุ้มเลย ยิ่งได้หลายๆชิ้นยิ่งดี จะดูซิมี เหลืออีกไม่กี่ ID ละเกินครึ่งทางละ แป๊บ ก็หวังว่ามันจะได้ อันที่มัน มีสัก ID ที่มันออกโหดๆเพียบๆอะไรอย่างเงี้ย ไป <laughs> เบอร์แล้ว แต่ก็อยากรีบเปิดครับรู้ว่ามันต้องนาน อ่ะ45แซลลี่ก็ออกเลย มันเพิ่มแต่เปอร์เซ็นต์ 6 8 ดาวนะ8 ดาว 4 อันนะที่เหลือเปอร์เซ็นต์ลดทั้งหมดเลย ฉะนั้นมันก็มีเปอร์เซ็นต์ออกเยอะขึ้น ส่วนอันอื่นก็ แบบเท่าๆกันเลยไม่ได้เพิ่มโอกาสสักเท่าไหร่ ไม่เข้าจุดเลย ผมก็จะไปรอจุดเดิม30 35 35 40 35 35 35 30 30โอ้30จนเบลอเลย เหมือนมันย้อนไปข้างหลังว่ะเอาซะหน่อยแล้วกัน ต้องกดให้ไวเผื่อได้ชิ้นเสริม7ดาวครับ7ดาวเสริมไหมไม่เอาแล้วกัน30ไม่เอาย้อนนะ โอ้โห เหมือนมันมีจังหวะอยู่จริงๆ เพราะจุดมันเปลี่ยนแบบพอขึ้นไปสูงสุดๆแล้วมันจะถอยมา แต่จังหวะขึ้นน่ะ มันขึ้นไปแวบเดียวไง นี่ไง มันแวบสั้น ไม่แถมแล้วเหรอ อยู่ที่ความอดทนแล้วครับ เพราะมันขึ้นไป100ปุ๊บมันจะลงเรื่อยๆ แล้วมันก็จะลงคงที่คงที่คงที่ไป แล้วมันก็จะมีจังหวะขึ้นปุ๊บไปอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันขึ้นไปแป๊บเดียวมันก็จะถอยลงมาถอยลงมา เนี่ย นิ่งเลย อาจจะเป็นช็อตนี้ก็ได้ที่มันจะขึ้นอีกที อันนี้มันขึ้นช้าๆ อ่ะ 55โอ้ โอเค ดาวเป็นธนูสิเพื่อนสิเพื่อน 50ไม่ใช่ 55 หรือเปล่าไม่รู้กดไปแล้ว 50 โหลดนานด้วย โอ้โห ออกของดีอะ ต้องห่อนานหน่อย กระดิ่งมาชิ้นแรกก็จบเลย <laughs> ไม่ต้องลุ้นแล้ว โอ้โห 20 ว่ะ ไม่ค่อยออกฝั่งนี้ หรือตาเราเบลอก็ไม่รู้ โอเค กดทิ้งไป มันจะน่าโมโหตอนกดทิ้งแล้วมันออกเนี่ยสิ เพราะมันทำให้ เรดาร์เราเสียความเชื่อเราสูญสิ้น กดมั่วๆก็ออกนี่หว่าอะไรเงี้ย โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย 40 35 ไม่เห็น จะกลัวคลิปยาวสิเพื่อน เป้าหมายคือให้ของดี ออกกี่ชิ้นกากๆอัพโหลดไปก็ไม่เปิดอยู่ดีแหละ ID ที่เปิดได้กากๆผมยังไม่ได้เปิดให้ดูเลยกลัวเสียกำลังใจกัน <laughs> กลัวเสียกำลังใจในการเปิด ผมยังเสียกำลังใจในการ edit คลิปเลย <laughs> เห็นแล้วเหนื่อย โอ้ โอ้แย่แล้ว ไม่หลุดเลยเหรอ มาอ่ะ65ไม่ค่อยออกฝั่งนี้ครับ ซึ่งที่จริงมันก็ไม่ค่อยออกด้วย คือไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่เหมือนออกแซลลี่บ่อย อาจจะเป็นจุดที่ดี นี่ไง ไม่ธรรมดา ดีทุกจุดเลยมั้งเนี่ย เอามาไม่เบิ้ลก็ได้ มีแววแล้วเบิ้ลไม่ได้ผล แต่ผมว่าผมเล็งได้จริงๆนะ <laughs> ความเชื่อของลุง 45 ยาวๆเลยวะ หรือจะเอาดีถอยละถอยไป30เลย มันไปอยู่30กับ15นะ มองไม่ชัด 35นะขยับละ45อีกทีละอ่ะ45แถมมา เผื่ออยากให้เราได้ชิ้นนี้ ชิ้นอะไรอ่ะกางเกงนี่อ่ะ จะบ้า ใครเขามาเอากางเกง มันถอยไป20ว่ะประหลาด45ไม่เอาแล้ว หลอกลวง55โอ้เสื้อ มันก็คงไม่ 100% ขนาดนั้นหรอกแต่มันแบบอาจจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การได้ ความเชื่อของลุง50 <laughs> เริ่มรีบกดอีกแล้ว เชื่อมั่นสิเพื่อน รองเท้าแหลกเอ้ยไม่ได้มาเอารองเท้า ดีใจอะไรอย่างนี้40 40 35โอ้เผลอกดอีกแล้ว50มือลั่น50 55อ่ะ โอ้ยเซ็ตของนานซะด้วย โอ้โห3ชิ้นเลยมั้งเนี่ย นี่ไงเอาทำเป็นเล่นไป นี่ไง2ชิ้นไปดิแถมเลยเนี่ย แถมไม่ได้แล้วว่ะ ทำไมเอาออกแล้วเหรอเฮ้ย ไม่อยากเนี่ยไม่อยากทำคลิปแล้วพูดเยอะ แม่งเอาออก ใจก็อยากโม้อะ55เดี๋ยวไอ้55 30อะไรเดี๋ยวก็โดนอีก โอ้โห55แล้วออกชิ้นเดียวนี่ สูญเสียเล็กน้อย เจ็บเล็กน้อย50โอ้อีกแล้วเผลอกดอีกแล้ว50ไม่พอ พอไหมเปิดไม่พอจริงอะ45 50ไปแล้ว เกือบกดอีกแล้ววะ มันรอ55ไม่ไหวอะ มันไม่อยู่ใน30เกินครึ่งอะ โอ้โหไม่กระดิกเลยครับรอบนี้30ยาวๆเลย 40ละ45ละใส่เอาลงอีกละ40 45 55ครับ มันไม่ขึ้นเป็น0หรือ1ด้วยซ้ำอ่ะ อ๋อก็ไม่ออกอยู่ดี ไม่เป็นไร อย่ากดเพลินนะเว้ย 7000 พอ โอ้30ยาวอีกแล้ว โอ้ตะคริวจะขึ้น โอ้ย เลยไปที่10เลยอะ โอ้เลยขนาดนี้ได้เสื้อตัวเดียวอ๋อแถมอันหนึ่ง เสียเวลาเล็ง อันนี้ก็มองไม่ทันก็กดไป30ยาวๆ40 40 45 40 45 45โอ้ไม่พูดแล้วกัน เสียจังหวะในการกด อ่ะโอ้50อีกแล้ว แค่มันเลยไปซะหน่อยเราก็เอาแล้วอะ หน้ากระดิ่งชิ้นเดียวตามเป้า โอ้50เมื่อกี้เห็น ขึ้นไปเยอะกว่านี้ หมดรอบแล้วเหรอ ออกยังไม่เยอะเลยนะ โอ้ยเนี่ย 5โอ้ได้7ดาวอ่ะ แต่กระดิ่งเรทดีอยู่ มันได้อยู่นะ แต่มัน ถ้าน้องเล่นเองน้องต้องหาจุดนั้นเลย หาให้เจอ แต่ละเครื่องอาจจะไม่เท่ากัน แล้วก็นั่งเล็งไปทั้งวันน่ะ <laughs> เล็งกันตาเขอะ ถ้ามีบี้น้อยๆนั่งเล็งไปเลย มันน่าจะอย่างน้อยก็7ดาวหลุดมาวะ 50 45 ไม่ขึ้นต่อวะ โอ้ลงไป40ยาวๆแล้ววะ อาจจะเป็นช่วงที่เรทเดียวก็ได้ โอ้ลงไป30แล้ว ไม่ใช่ละ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ย30เลย โอ้โห ลงไป25ด้วยซ้ำเนี่ย อ้าว55นี่จังหวะมันขึ้นไปสูงๆอ่ะ มันแป๊บเดียวนะ ขึ้นแล้วมันลงเลยอ่ะ มัน ยากกว่าตู้ทั่วๆไป 0โอ้โห ไม่มาว่ะ เอ้ย กดเกินหรือเปล่าวะ โคตรเพลิน หนักแล้วกู โอเค ยังไม่เกิน <laughs> เพลิน 2รอบครับ อ่ะ ดูอีกที ออกไม่เยอะ แต่เหมือนจะพอจับจังหวะได้บ้าง พรุ่งนี้จะเปลี่ยนหรือเปล่าวะ จะกดให้หมดก็ไม่ไหว แค่อัปโหลดก็เหนื่อยแล้ว โอ้เล็งตรงนี้เลยเหรอ ก็ได้ อาจจะจังหวะไม่ตรงกันด้วยกับตรงนี้ แต่30ยาวๆเลย 30 20เมื่อกี้อาจจะใช่ โอ้จังหวะมันไม่ตรงกัน เหมือนมันเริ่มใหม่เลย อ่ะ20ก็เอาวะอ่ะ ลองของแปลก จะได้ไปหน้าหลัก ฟังออก20มันแซลลี่ออกบ่อย แต่เราไม่ได้มาเอาเกียร์แซลลี่ <laughs> เหมือนรู้ดี อุ้ยออกบ่อย ออกบ่อย จุดนี้ออกบ่อย เขาไม่ได้มาเอาเกียร์แซลลี่ ดอกสุดท้ายครับ นานแหละว่า โอ้ย 55เอง กูกดไม่ทัน ลงเท้าไปครับ โอเค ไอดีนี้ก็ไม่ต้องเปิดไอ้นั่นเพิ่ม มา 8 ดาวเรายังมีหวัง โอ้ย 7 ดาว ได้อยู่นะ นะ เอ้ย มันเล็งได้หรอเมื่อกี้ อ๋อ ยกเลิกไม่ได้นี่วะ ดาบไม้ไปดิ สรุปยอดครับ ระดับละ ปืนเลียวนาด ดีกว่าไม่มี โอเค อาวุธครบ อ๋อ ได้รองเท้ากับโล่ เอ้ย ได้โล่ดีหว่า เอาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้ว ตัวบินคู่บุญ อันนี้ก็ต้องล็อกนะ ใช้ได้อยู่ อุ้ย ได้แหวนด้วยนี่ เฮ้ย ไม่ธรรมดานี่วะ 7,000 ได้ 3 ชิ้น กระจาย กระจาย กระดิ่ง 7 ก็น่าจะพอ 5 ดาวก็ไม่น้อยหรอก ไป แถมอีกแล้ว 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 เอ้ย เอาเท่าไหร่ดี 200 เลยเหรอ อ่ะ ต่ำกว่า 800 เมื่อไหร่เป็นเลข 7 เลขหน้าเป็นเลข 7 เมื่อไหร่พอ อ่ะ เปิดดู มาเริ่มตั้งแต่อันแรกเลยครับ เฮ้ย กดต้องกดให้เร็วดิ สมองคิดไม่ทัน <laughs> มาไวเกิน 40 50 0 โอ้โห ออกตัวดี อ่ะ 0 อีกแล้ว เฮ้ย เลทให้เราปะวะ ไม่ใช่ หลอกกู คุณหลอกฉัน คุณหลอกผม ลงไปที่เดิมเลยนะ โอ้ เล็งกันทั้งวัน โอ้ วันนี้ เดี๋ยวก็เล่น ไอดี เดี๋ยวฟาร์มไม่ทันอีก โอ้เตรียมของนานอีกแล้ว ของชิ้นใหญ่ต้องห่อนะ โอ้ยเสือ พี่เสือเอ้ย หลอกลวงกัน แล้วเราก็ลุ้น อ่ะ กลับสู่ที่เดิมครับ 30 <laughs> โอ้อยู่นานด้วย อ๋อ กลับมา 55 แล้ว อย่างน้อยมันก็ดูเป็นตัวใหม่ครับ เพราะผมจำตัวเก่าได้หมดแหละ มันต้องได้แบบแปลกตาบ้าง โอ้ อย่างเงี้ย 20 ไม่ใช่ โอ้โห 50อีกแล้วหลอกลวงอ่ะ 0นะ แชมเปญครับชอบอยู่แหละ แต่มันก็ไม่ใช่ มิโกะ โอ้ย โอเค ใจเย็น โอ้โห เท่าไหร่ 100 กว่าตัว ยังสัมผัสไม่ได้เลยครับ ว่าจะได้ เซนหายแล้วเหรอ แป๊บ รวบรวมพลังอ่ะ มันก็ไม่ได้อยากได้ถึงขนาดนั้นไง แต่มันคือความเชื่อมั่นว่า เอ้ย อย่ากดผิดนะเว้ย ไปกด300เจ๊งเลยนะ สเต็ปเสียหมด ยัง อ๋อ มันไปออกไอ้ที่อันนั้นอันแรกไง ตัวบินอันแรกอันนั้นน่ะ มันเสียจังหวะ ถอยไปดูก่อนแล้วกันครับ ขออนุญาต อาจจะต้องมาเช็คก่อน แชมเปญผมก็นั่งทำ P100 อยู่ ทุก ID เนี่ยมันเสียจังหวะตรงนี้ไง เราช็อกไง มันมาไวเกิน เราไม่ได้อยากได้ตัวนี้ เพราะไอ้นี่มาเราก็ช็อกเลย เอ้ย เอาอะไรวะ อาจจะไม่ได้แล้วเหรอ อะไรเงี้ย ลบอมตะ ลบต้าน เปลี่ยนสภาพ โกงอยู่นะ ใช่ไหม เสกเป็นต้นคริสต์มาสหรือเปล่า โอ้เพิ่มวิ่งไวด้วยนี่หว่า เพิ่มเลือด หลบหลีก วิ่งไว 80% ที่เป็นตัวรุ่นเก่านะ ความไวก็น้อย ที่เหลือก็ทั่วๆไป อ๋อ สายพลัง เนี่ย เจอตัวนี้มาก็สะดุ้ง <laughs> มันไม่ใช่ โอเค มั่นใจขึ้นมาอีกหน่อยแล้ว อันนี้ก็ใช้ดี 5 ลดสึกอีกละ 35 50 ไม่ทัน โอ้โห 55 อือหือ เปิดไม่เพลินเท่าคริสต์มาสเลยว่ะ มัน <laughs> ออกตัวไม่ตื่นเต้นเลย มันมาพอๆกับตู้ฟรีอ่ะ จุดแปลกๆก็เอาละ โอ้อยู่30ยาวๆเลย อีกทีเอาแล้วนะ โอเค นั่นไง 50เอา แล้วตัวพวกนี้ตัวมันพร้อมย่อยอะ <laughs> เข้าตู้ย่อยทันที โอ้ย กระดิกหน่อย เอ้า กดช้าไป ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่ว่ะ <laughs> โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่เว้ย สรุปก็ไปเช็คความเสียหายกันเองนะครับ ก็เป็นร้อยอยู่ อันเมื่อกี้ประมาณแค่50ด้วย 50 55แต่ออก เนี่ยพอมันออกอย่างเงี้ย กระผมก็จะเสียความมั่นใจ ไอดีนี้ <laughs> ตัวบิน ตัวบินว่องไว โคตรน่าสงสาร ใช้ตัวบินสายพลังด้วยซ้ำ โอเคครับว่างๆคงนั่งทำ สรุปไอดีนี้ก็ได้ตามเป้าแหละ ไม่ถึงกับโหด โหดปะวะ โหดแหละ อ๋อ อาวุธมันน้อย แต่ก็น่าจะเป็นตัวที่ได้อัพอันนี้ขึ้น ได้ตัวบินนี้ก็น่าจะได้ลองเล่นมากกว่าไอที่อื่น แต่ก็น่าจะรอแหละ รอแสงมืดตัวอื่น มันมีของเหรอวะ ดูไอเทมอย่างไร ช่างมันครับ เดี๋ยวผมไปดูนอกรอบ ก็มีอวยพรแล้วกัน เล็งได้เล็งเป็นก็เล็งครับ บี้น้อยนะ มันก็เล็งไม่นานหรอก แต่ถ้าบี้เยอะก็นะ ลุยลุยสู้สู้ตู้ใหม่ ลุยสู้ตู้ใหม่ เซฟภาพเกียร์ก่อน โอเคครับ สวัสดีครับ